มาครับตอนที่สองตอนที่หนึ่งผมส่งให้เลยพี่น้องตอนที่หนึ่งอยู่ฝั่งงัวเนื้อตอนที่สองมาที่นี่ผมอยู่ฝั่งงัวเลี้ยงงัวงามมาที่นี่ มา จักตอนนี้แม่นลูกกันอยู่บ่ จักควายจักโตนี่อ้ายจักโตเอามาจักโตมานี่ เอามากี่ตัว นี่แม่นบ่ตัวนี้ก็แม่นบ่ เอาของเรามาหาโต ได้ชุดหนึ่งพอดีครับมาที่นี่ แม่สีเทาโบดเนาะ ตัวนี้เอิ้นสีหยังเหรอสีจำปาบ่ สีจำปาเนาะ บ้านเฮาเอิ้นสีจำปาเนาะ แม่ลูกลูกแม่ เอาเบิ่งพี่น้องแม่ลูกลูกแม่เด้อครับบัดนี้งัวแม่ลูกลูกแม่
แม่ประกันบ้านทาง3 เดือน
แม่ลูกลูกเมียคลิปที่สองแล้วพี่น้องคลิปแรกผมลงไหนได้พี่น้องทั้ง YouTube ไว้เบิ่งเลย
ประมาณ3 เดือน
เครื่องอมเนาะ
ครับผม
<coughs> แม่นี่ท้องม่านละ3 เดือนครับม่าน3 เดือน
ประกันมาน3 เดือน
ลูกจักเดือนละอ้ายนี่
ลูกว่า7 8 8
7 เดือนโอ้แม่เราเลยม่านเนาะเปิดเท่าไหร่ครับโคมแรก
แม่นครับ เปิดไว้เช่าซีครับ
24,000 บาท
ตัวละ 12
12 24ใส่อีกตัวหนึ่งอยู่ใส่ครับ
แม่นครับ แม่ลูกหัวหลุน
แม่ลูกหัวหลุนเนาะ เปิดฟังงัวเลี้ยงงัวงามในพี่น้องเด้อ
ลูกตัวผู้3 เดือนได้ 2 เดือน
ลูกผู้ ลูกได้2 เดือนกว่าเอาตัวนี้มาน่ะเนาะตัวนี้เครื่องอมตัวนี้ แม่หัวหลุนหน่อยเอาถอยลูกดอกนิดนึง ผมแบ่งมาสองโซนตัวถ่ายคนละคลิปนะมันสิบ่มั่วนะ
แม่งามดี
ลูกสวยๆพี่น้องหัวสนามเด้อครับ เอ้าตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิด27,500ครับ
27,500แม่สูงเมตรเกือบ50กว่าๆ
50
50ได้เนาะ โอ้เพิ่นตีคอกได้เนาะ
ตีข้อ
ตีคอก
ครับ
แม่เป็นงัวมีชาติตระกูลหน่อยนึง
ว่า
งัวคอก ตัวก้อน150,000เอา
150,000
เปิดเมื่อกี้ราคานะครับมาตัวไปตัวผู้หรือตัวเมียตัวนี้ไอ้
ประกันตรงนี้
ตัวนี้อะไรมาได้ตัวนี้ครับ
ก็ได้12,500ครับ
12,500เด้อตัวนี้12,500อนาคตพอพันธุ์ครับผมแข้งขาเราอายุประมาณจักเดือนนี่
ปีนึงเนี่ยปีนี้นี่ครับ
เอาประมาณนั้นแหละครับผม งัวบ้านไหนเนาะครับคุณน่ะ
ปะติวครับปะติว
ปาติวเด้อเอาพี่น้องงัวอยู่ปาติว หมอนี่มาบ่หมอยังก็หมออองมาบ่เห็น
มาไม่ได้ยืนอยู่แถวนี้แล้วมั้ง
มาขอเลขโทรศัพท์
064ครับ
064
107
107
2493
2493ครับผมโทรมาพี่น้องครับงัวอยู่สนามคลิปที่2นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น Facebook ลงไปเรื่อยนะแต่ YouTube มันต้องยาวๆนี่งัวพอปัญญาอ๋อง หาอยู่ มาเบิ่งอนาคตพอพันธุ์มาที่นี่ ถามหาอยู่เมื่อกี้ครับงัวปัดงัวไอ้อ๋องเนี่ยตัวนี้ กุดชุ่ม ลูกบักไดเนาะนี่คืองามๆนี่แม่ให้อ๋อง
มีใบครับ
อ๋อจักเดือนเลยเฮ้ย 6-7 เดือนแล้วบ่ อนาคตพอพันธุ์เนาะได้อยู่ได้อยู่พี่น้องครับเบิ่งเอาเบิ่งแข้งขาเราเปิดเท่าไหร่อ๋อง
เปิดไป12,000ครับ
12เมตร30กว่าๆโอ้เม็ดสีมาเต็มๆเนาะเนื้อหนังมาเต็มเพียงแต่ว่าเจ้าของเลี้ยง
68แล้วผมว่าแบบ
เจ้าของเลี้ยงแบบว่าคือสิบ่ให้บ่บำรุงมันเนาะ
เมือนครับเลี้ยงธรรมชาติครับ
เลี้ยงธรรมชาติเลยครับพี่น้องเนื้อหนังเต็มๆ เอาพี่น้องถามหาพ่อพันธุ์เด้อ12เนาะอ๋องเนาะ เฮาว่า68เว้ย เฮาว่า68ว่าคอมันใหญ่ๆว่าเนาะ คอมันใหญ่บ่มันเป็นบ้องๆแม่นบ่ เอาย่างได้ครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ มีจักตัวอ๋อง ตัวเดียวนี่บ่ ของเจ้าพ่อแล้วก็แม่นบ่ของเจ้าพ่อหลายปานใด
แต่พอตัวหนึ่งครับ
จักบาท
13,000ครับแม่สาวครับ
อ๋อมี2ตัวเด้อพี่น้อง อ๋องเอาเหรียญมาก่อนเร็วโทรศัพท์0
093
093
1 1983
093 1983
ครับ224
224ตัวนี้หลายปานใดตัวแม่นี่ของพ่อนี่
13,000ครับผม
ซ้ำกันตัวนี้12,000เนาะอ๋องเนาะขอบคุณมากครับอ๋อง ไป เอ้า มีฮอดเขียดเว้ย Delivery มันหามาจากไหนเขียดอีโม่น่ะ
เพิ่นเลี้ยงเฮ้ยเพิ่น
เขียด <laughs> พอกันอีกแล้ว ถุงละ100
แม่ลูกเยอะบาทครับ
เอา
3
จากกรมปศุสัตว์มาเองครับ <laughs> เลี้ยงเขียดขาย ถุงละ100เด้อพี่น้องครับแต่ก่อนเราขายบักตั๊กแตนนะนี่สนามบินแต่ก่อนเราเป็นไอ้นักบินนะนี่เราเป็น ปศุสัตว์เราจักบาทนี่พอ100บ่100บ่พอ
ร้อยเขียดอีโม
โอ้ยมีแต่เขียดอีโม่ตัวนี้
<laughs> เออกรมประมงมาเองมื้อนี้ครับบ่ต้องห่วง เอาเบิ่งนำกัน เขียดก็มีตัวละ100ถ่ายไปเมื่อกี้ก็เสียสมาธิหน่อยหนึ่งพ่อเขียด มาบัดเทื่อนี้ลายๆนี่ โอ้ยลายงามขนาดเนาะ บักใหญ่เลยลายบักใหญ่เลย เอาออกดีๆเบิ่ง ลายไปตัวนี้อีลายนี่ ห้องไว้
เดี๋ยวเรามาเอาเลย
โอ้ยนั่งเร่งเลยเว้ยเจ้าของเร่งเลยนั่น แล้วเจ้าของเราอยู่ไสนั่นบ่
นี่ครับเจ้าของเรา
เท่าไหร่ละ
20,000 กว่า
20,000เท่าไหร่ เท่าไหร่20,000อีบักลายนี่ที่ลายนี่เท่าไหร่
10,000 กว่าบาท
อันเนื้อบ่
อันโค้ง
โอ้นั่นล่ะโค้งงัวโค้งมึง
ดีไว้ก่อนว่ะ
เสื้อจูงไปเลยพระที่ขาย
ไป
ต้องขึ้นรถกับโทรมาหาไฟ ผมอยู่นี่เราผมต้องโทรหาไฟถึงไงบ่
10,000 กว่าบาทตายเป็นโค้งไป
ก็นั่นคือว่าโทรมาหากันบ่
มาเบิ่งแม่ลูกตัวนี้ซินี่ เวลานี่รถกำลังออกพี่น้องเอ้ยผมมาถึงจังหวะอีกแล้วบัดนี้2 โมงเช้านี่เต็มเลยเว้ยออกทางยาก
จงไว้พ่อกันพ่อซื้อ
แม่ลูกลูกแม่หลายปานใดแม่ลูกลูกแม่ตัวนี้ หลายปานใด
24,000ครับ
24,000ต้องรีบพี่น้องรถกำลังออกเลย24เด้อพี่น้องตัวนี้24,000 24,000แม่ลูกลูกลูกกับแม่แม่เพิ่นจะขาดอันเนี้ยนั่นเห็นบ่ บีบแต่อะไรเฮาเหรอ โอ้ย กูทายยากแล้วพึ่งขึ้นเลยพี่น้องบ่แม่นผมบอกเล่นเด้มาเป็น10เลย10คันเลยนะ
เข้าไปขายมันก็ตั้งกว่าสิผูกไว้ได้กว่า
24,000เด้อ เดี๋ยว รถมาเฮ้ย รถเข้ามาแล้วนะ ดึงมาก่อนเร็ว มาขอเหลียวครับกันเร็ว0 082 55 66
768ครับ
768เวลานี่พี่น้องรถกำลังออกเลยเด้อผมมาผิดเวลาตอนนี้ เดี๋ยวก่อนก่อน โมเมนต์นะผมบอกเลยนะพี่น้องบางทีละ มาเป็น10เลยถึง
ต่อเขาให้ผมเป็น25,000ผมก็เสียสม แม่น ว่าสองเทื่อ ครับ5,000นี่ล่ะ ราคาจริง
รถเขาก็ได้เต็มลำเขาก็ออกอยู่เนาะเขาจะอยู่ถ่าเฮาที่ เดี๋ยวให้รถไปก่อนครับ
ผมบอกว่ายาก พ่อใหญ่ให้เท่าไหร่
เริ่มบ่ได้ถ่ายเลยพี่น้องเสียสมาธิหน่อยนึง
ก็บ่ว่าก็ต่อรองกันได้อยู่ดอกนิดหน่อยอยู่ดอก
มา
ลูกก็บ่ได้ว่าแกว่านั่นดอก ขายเนาะ ก็ต่อรองกันได้
ตัวนี้ผมถามให้เราเมื่อกี้
หายากอยู่ดอกราคา
ไปเบิ่งราคาเองพี่น้องเด้อ
คันบ่รักษาผืนอยู่บ้าน
มีหยังล่ะพ่อ แม่ลูกบ่ ใส่
นี่ล่ะ
โอ้ลูกเต็มๆเลยนะพ่อเนาะ
ลูก KF31
เอา เปิดเท่าไรพ่อ
เปิดไว้29
29,000ลูกเคฟ31
ครับ
เมื่อกี้รถมาเสียสมาธิหน่อยหนึงพี่น้องครับวุ่นวายเลยวงแตกมาเลย29ลูกเคฟ31บ่พ่อ
ครับ
ปาด ลูก
กำลังได้เข้า4 เดือน
ลูกขึ้นแน่นเขาแกหึเนาะ
แน่นปึกเลยล่ะ
แน่นปึกเนื้อหนังมาสิมันย่นไปเลยอย่างนี้เห็นบ่มันสิเป็น แม่นี่เป็นงัวไทยกลางเอาไว้เนาะเกินแม่นบ่
ครับไทยกลางครับ
ไทยกลางถึงไทยใหญ่
ไทยกลางถึงไทยใหญ่
29งัวบ้านไหนพอ
งัวยมพระเดชครับ
เดชอุดมเด้อมากโตมานี่ เดี๋ยว ผมเหมือนไทยครับ ตัวผู้พี่น้องอนาคตเอาเบิ่งเอาเด้อ ถ่ายรอบๆให้ ลูกเป็นเคฟ31แม่เป็นงัวไทยกลางเนาะพอเนาะ
ครับ
ไทยกลางเปิด2229เนาะ แม่นบ่
ครับ
นมแม่บักใหญ่นึงพี่น้องครับผมนมแบบนี้ให้ลูกน้ำนม
น้ำนมดีให้น้ำนมดีเลี้ยงลูกดี
สังเกตแต่ลูกมันสมบูรณ์ดีเนาะลูกมันกินนมดีนะ
เชื่องดี
เชื่อง29มาประเทศนี้ขอเลขโทรศัพท์ให้ผม
092
092
634
634
9448
9448งัวเดชอุดมจังหวัดอุบล
ครับพ่อรวยเดชอุดม
มาเท่านี้เนาะพอเนาะเดี๋ยวได้ขาย พี่น้อง ผมจะลงทั้งเฟซบุ๊กเดี๋ยวมันเร็วกว่าแล้วครับโทรนำมันเอานะถ้างัวไปได้ขายสนาม โทรตังมันเอาพี่น้องครับ
ต่อรองได้
ตอนเอางัวเดชอุดม รถมันเขามันออก
ไล่สดเลยบ่
ครับผม
พอดี
โชคดีเคยเห็นช่องผมบ่
อุ้ยข่อยขายน้ำเจ้าชุดก่อนข่อยขายน้ำเจ้า
เอา
ว่าตอน10 นาทีข่อยได้ขายไป
ช่องผมเนี่ยมันคนเขาจอบเบิ่งหลายตัว
นี่จังหน่อยนี่โทรปั๊บเลยนี่
เดี๋ยวนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้ผมเบิ่งแล้วผ่าน
ได้ขายครับคันเจ้ามาชุดก่อนข่อยก็ได้ขายน้ำเจ้า
แม่นบ่ ขอบคุณมากครับพ่อ <coughs> โอ้ยคือเอาบักใหญ่มากเลยเฮ้ย แม่เนื้อบ่เฮ้ย ซ้ำพ่นทำถาดภูมิไว้เนาะโอ้จะบาทละตัวบักใหญ่เท่านี้
ห้อง34,000
เนื้อกินฮอดกันแล้วกฐินพอดีเนาะ เอาสายเนื้อ เอาเบอร์มาก่อนเร็วสายกฐิน
093
093
775
775
5098
5098งัวเฮ็ดบุญครับบ่นี่เนาะ งัวไปกฐินเนาะ โอ้ย ผู้เขาผู้ออกอยู่ในรถเอ้า <laughs> เดี๋ยวเด้อผมตั้งร่างก่อน เอ้ามาอยู่ไว้นี่ว่าเนาะมา
หมอน เร็ว เยอะเฮียนบาท
ว่าบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นอาชีพเขา เขาออก นี่ของแท้อยู่นี่นี่ เวลานี่เขามาบ่ได้คือถือตั้งแต่รถออกแหม มันเมื่อแต่ก่อนก็วุ่นลงแตกกันหมดจังนั้นไม่ต้องเข้าท้ายก่อน
รถเก่ารถหลวงเริ่มวุ่นวาย
มา แต่ทีนี้มาเปิดมันเป็นสาวหรือตัวผู้ตัวเมีย
ตัวหมูตัวเมีย
อ๋อแม่หนึ่งผู้หนึ่งเด้อพี่น้องครับ ตัวผู้ตัวนี้เนาะตัวผู้น้อยเท่าไหร่นั่น
14,500พอดี13,500
14,500กับ13,500เอา ทีมงานข้ามเขื่อนแก้วเดี๋ยวมันก่อนนี้ก่อน ทายจะโสนี่ครับโรเอสสุกสีกันมา เวลาออกมันจะออกทางเดียวกันนะ <laughs> เอาโอ้ยหาอย่างดีมือนี้ เอาครับ 14,000กับ13,000นะพี่น้องไปทวนราคาเราเองนะ
แมน
เออเจ้าเดี๋ยว14,500ตัวเดี๋ยว13,000
แมนครับ สาวหน่อย
สาวหน่อยตัวหนึ่งเอาเบอร์มาก่อนเร็วหัวหน้า
13,000
เรียกมา
082
082 29
29 11069
11069คำเขื่อนแก้ว2ตัวไปทวนเราเองครับพี่น้องครับ ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง นั่นผมบอกผมทัดขาดคำไม่ขั้นหนึ่งในวันนั้น <laughs> ว่าแม่น ครับ ขับรถกระบะอะไรอยู่แต่รถ10 ล้ออย่ามาน่ะง่วงมันตื่น ตรวจควายไว้ท่าน เหยียบเท้าขอโทษด้วยนะครับเด้อนี่ตรวจกำลังตรวจ สิขายแล้ว ได้ขายยัง เอา ตรวจควายตรวจท้องครับ เดี๋ยวถ่ายไปได้เดี๋ยวมีปัญหา เป็นตรวจอยู่ครับผม ถ่ายลงบ่ได้นะพี่น้อง
ขาย36ขายรถ
5 เดือน 6 เดือนน่ะที่
6 เดือนเพิ่นว่าเด้ มันดีอย่างหนึ่งคือมันมีหม่องตรวจ แต่ว่าถ่ายลงบ่ได้พี่น้องช่องนี่ถึกแดงทันทีเลย จักบาทพอ
24,000ครับ
14,000บ่
24
อ๋อนี่ว่า14,000สิซื้อเอา 24,000แดงแดงแจ่มๆเลยครับผม งวดจักเดือนละพอ
สิบกว่าครับ
ปีกว่าเนาะมีตัวเดียวบ่พอวะนี่ สูงเมตร30ได้บ่30เกือบ40เนาะ ได้บ่ ประมาณนั้นเนาะ24เครื่องได้พี่น้องเด้อแข้งขาเราบางทีเราเอา ปาดบันไทยเนาะ หกหางซ้ำแขเลยพี่น้องเอาโอ้ยอย่าแบกอย่าแบกห้ามแบก <laughs> ห้ามแบก แบกไม่ได้เดี๋ยวไปเจอเลยอันตรายอีก24เอาเลขมาครับมั่วอยู่บ้านใด
มั่วอยู่คำเพิ่นแก้ว
มีเลขโทรศัพท์บ่
081
081
967
967
1392
1390เศร้า
92
เฮ้ยเอาไหมเอาไหม
1392
08
081
081
967
967
1392
1392มั่วอยู่สนามครับโทรมาเด้อพี่น้องเด้อคันบ่ได้ท้ายก็โทรตามฮอดบ้านคำเพิ่นแก้ว กำลังเดินทางมาเลยพุ่นน่ะ ชีพแรกได้ยังบ่ดูพุ่น
ว่านี่ออกจากไปเจ้าก็ขายอีเมีย ไปได้น่ะ
ถ่ายใกล้พี่น้องออก ไปถ่ายทำไมนะครับตกออกอากาศช่องมันสิสึกเหลืองนะ ถ่ายไกลๆได้อยู่ รถมาแล้วเว้ยฝุ่นตกกันเลยเนาะ
มันก็ยากคือกันเนี่ย
บ่ได้เรื่องอะไรเลยพี่น้องครับรถกำลังออก สี่หาขั้นเลยเดี๋ยวตัดคลิปก่อนเด้อตัดคลิปก่อน มันหมด ตอนที่สามสายเนื้อเนาะ
ครับผมขายเนื้อครับ
สองสาวน้อยๆสายเนื้อเด้อพี่น้องครับถือเท่าใดเนี่ยเนื้อตัวละโตเนี่ย
22ครับ
22กับ19,000สีดำ19,000
ครับ
สีดำ19,000เอาเบิ่งเอา สายเนื้อสายเขียงขึ้น
อ้วนเลยเสีย
สายเนื้อสายเขียงเด้อพี่น้องเบิ่งเอา22ครับ19,000 19,000ตัวสีดำ
อ้วนอ้วนเลย
แน่นๆเลยเนาะ เอาเบิ่งครับพี่น้องครับแน่นๆอ้วนๆเลยสายเนื้อ ปาดเนื้อได้เนาะ
จะปล่อยได้ไปอยู่
โอ้สมปอยเงียบว่า
เงียบครับ
เงียบไปเบิ่งแล้วเงียบ โอ้งัวโค้งขายไป
มิดเลยบ่
มิด พ่อเวียดบ่มาบ่บัดนี้
บ่ของเขามันจีนจุดจีน
เอาลืมไปบ่ เอาเลขมาแล้วเลขมา
098
098
561
561
3465
3465
ครับ
จากคำเพิ่นแก้วสิลงเลี้ยวให้มันเร็ว
แก้วยโสครับผม สวยๆครับ
มื้อนี้เวียดเขาหน่อยเนาะ
ครับครับจุดจีนครับเขาจุดจีนครับ
ติดตุ๊จีนเขา ประมาณเดือนหนึงพุ่นเด้กินเดือนหนึงพุ่นเด้
แม่นครับเป็นเดือนหมดเด้กินหมดเด้
ครับสองพ่อดอกมันซื้ออาทิตย์ก่อนซื้อดีอาทิตย์นี้บ่เข้า อ้าวแก้วข้าวเด้อพี่น้องเด้อเวียดนามติดตุ๊จีน <coughs> โอ้ย โอ้เอาเล่มาบ่มื้อนี้พ่อ
แม่น
ทั้งบาท
25,000คู่นี่บักละตัวละ2500จ้า
ซาโลเล่ เอ้า
อาละเล่
ตัวละ12,500 ซาโลเล่เด้อ
จ้า เอา
โอ้ย จักงัวจักคนเว้ย จักงัวจักคนเอา25,000เอาเลขมาก่อนเลขมาก่อน
เอา
เอาเบอร์มาก่อน
094 726 605ไอ้952
094 เอาทวนไหมทวนไหม
จำไว้ดิ 094 726 0952
ครับ ครับผม
พ่อใหญ่กระมีน้อยจนม่วง
จดม่วงตัวละ12,500โอ้ยบุญว่าแห้งพี่น้องครับผมมาทายอยู่เพราะกลางสนามแนวทางออกพอดีเนาะ มันเดือมวนในพื้นอะไม่อยู่เป็นสิบพุ่น โอ้ยหนีไปหาข้างในก่อน ผมทายไปได้พี่น้องครับรถมันเข้าออกเสียสมาธิเลยตัวนี้
เดี๋ยวผมเอาหน่อย
โอ้ย